สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SMC Custom Trader นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะเอา โมเดลนะฮะที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ แล้วก็ยังใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับผมมาสอน สำหรับเพื่อนๆนักเทรดทุกคนนะครับผม ที่เป็นสายเทรด SMC กันนะครับผมเอาไปประกอบร่วมกับ การใช้เข้าเทรดกับ แผนการเทรดที่ผมได้สอนไปใน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม โอเค โมเดลนี้นะครับมีชื่อว่า Liquidation นะครับผม Liquidation Channel Entry Model นะครับผม โอเค เรามาดูเลย สำหรับโมเดลนี้นะครับผมจะมีเงื่อนไขอยู่ไม่กี่อย่างนะฮะจะมี checklist นะครับในการดูนะครับว่า มันเกิดการสร้าง checklist ก่อนที่เราจะทำการเข้าเทรดแล้วหรือยัง นะครับผมโอเค โมเดลนี้นะฮะจะใช้คู่กับ Medium Time Frame จะเป็น เอ็ม สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ Lower Time Frame จะเป็น เอ็ม ห้า นาที จะยกตัวอย่างในส่วนของ Bullish นะครับหรือโครงสร้างขาขึ้นนะครับ มาเป็นตัวอย่างในการดูว่าโมเดลนี้มันใช้งานยังไงนะครับผมโอเค มาดูกันเลยนะครับผมโอเค อันดับแรกนะครับ ถ้าเราดูใน Medium Time Frame เนี่ย เราจะเห็นว่าโครงสร้างราคา โครงสร้างราคาเป็น bullish นะครับผม เป็น bullish แล้ว เราจะหาโซนที่เป็น พี โอ ไอ นะครับผม จะหาใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ที่เป็น พี โอ ไอ zone จะหาใน สิบห้า นาทีเท่านั้นนะ จะไม่เข้าไปหาใน ห้า นาทีนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เมื่อราคาเกิดการ pull back ลงมาเนี่ย ก่อนที่จะถึงโซน หรือเมื่อราคาลงมาถึงโซนแล้วเนี่ย ให้เรามาหา checklist สามอย่างนี้ก่อนเป็นอันดับแรกว่าโมเดลมันเกิดขึ้นครบหรือยังนะครับ อ่ะผมจะปรับเข้ามาใน ห้า นาที นะครับผม หนึ่ง ห้า นาที นะครับ เงื่อนไขที่ หนึ่ง ก็คือก่อน ที่จะถึงโซน พี โอ ไอ ของเราที่เราได้ทำการระบุไว้ย้ำนะครับ ต้องเกิดขึ้น นะครับ จะเข้าเทรดได้เนี่ย ต้องเข้าเทรดบริเวณของพื้นที่ของ พี โอ ไอ เท่านั้น โอเค เรามาดูกันก่อนนะครับเงื่อนไขหลักๆเลยอันนี้ก็คือมัน มันยังไม่ครบแต่ผมจะทำเป็น สอง อี พี นะครับ มันจะมี ตัวอย่างอยู่หลายๆตัวอย่างนะครับ ที่จะเอามาสอนหรือมานำเสนอให้เพื่อนๆเนี่ยได้เรียนรู้กันนะครับผม โอเค หนึ่ง เรามาดูว่าก่อนที่จะถึงโซนนะครับผมราคาเนี่ยเกิดการ false break หรือ Phantom Choch ก่อนที่จะถึงโซน การที่เราจะดู Phantom Choch แล้วเนี่ย มาดูว่า การไล่ของโครงสร้าง Phantom CHoCH นะครับ ราคาเนี่ยลงมายังไม่ถึง พี โอ ไอ ที่เราวาดไว้นะครับ แล้วราคาเนี่ยเกิดการ break high นะครับ high ที่ไม่สามารถทำลาย low ก่อนหน้าได้ของแท่งเทียนแท่งนี้ก็คือชุดสวิงชุดของ Phantom ชุดนี้ นะครับผม อ่ะแล้วโดนเบรก ขึ้นมา เงื่อนไขที่หนึ่งเกิดสำเร็จแล้วทีเนี้ยเรารออะไร เราจะวาด สอง เราจะวาด strong liquidation รอไว้ ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ราคาจะลงมา sweep หรือ liquidation ก่อนที่จะถึงบริเวณของ พี โอ ไอ ที่เราได้กำหนดเข้าไว้ นะครับผม ทีนี้ เมื่อราคามาถึง เมื่อราคามาถึง พี โอ ไอ แล้ว ให้ดูอะไร อ่าขอเสริมนะครับ อันนี้ยังไม่ได้วาดเข้าไป ดู นะครับ Supply ล่าสุด ย้ำนะครับว่า supply ล่าสุด ที่ส่ง ราคาลงมา liquidation ได้ นะครับผม หลังจากที่ราคา liquidation เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เคยโดน test ไปหรือยัง เคยโดน test ไปหรือยังสมมตินะ ถ้าใครยังมองภาพไม่ออกนะครับผม จะวาดให้ดูง่ายๆคร่าวๆ ก็คือนี่ หลังจากที่ราคาเนี่ยเกิดการ liquidation เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วยังไม่เข้ายังไม่เข้ามาในบริเวณพื้นที่ของ พี โอ ไอ ของเรานะครับ แต่ขึ้นไปแตะปุ๊บ แตะ supply ที่ส่งราคาลงมา liquidation ก่อนที่ถึง พี โอ ไอ แล้วมันก็ย้อนกลับลงมาหา พี โอ ไอ เรา โมเดลนี้จะเป็นโมฆะเราจะไม่ทำการเข้าเทรด เพราะว่าเงื่อนไข ตรงนี้ได้พังลงไป นะครับผมได้พังลงไปนะครับ ก็คือจะไม่ทำการเข้าเทรด เพราะว่า demand ยังคง ไอ้ supply ยังคง respect อยู่นะครับ ในความเป็นจริงแล้วมันควรที่จะทำลาย supply ชุดนี้ขึ้นไปได้เลย แล้วมันจะเป็นการ confirmation entry ให้เราได้เข้าเทรดอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่เป็นโมเดลคล้ายๆกันอีกรอบหนึ่งในกรณีนี้นะครับผมก็ดูดีๆนะครับ เพราะว่ามันมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับของการใช้งานแต่ละบุคคล นะครับผม ซึ่ง โมเดลที่ที่มันจะจะ ครบหรือ checklist ครบนะครับ ก็คือ หนึ่ง supply ตรงนี้ ต้องไม่ถูกใช้งานที่ก่อนที่จะเดินก่อนที่ราคาจะเดินทางลงมาถึง พี โอ ไอ ทีนี้ เมื่อราคาเนี่ยเงื่อนไขที่สองนะหลังจากราคาเกิดการ strong liquidation เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เงื่อนไขที่สามมาดูว่า อย่างที่ผมบอกนะ มันโดน mitigation ไปไหม พี โอ ไอ ตรงเนี้ยโดน mitigation ไปหรือยัง โอเค เมื่อราคาลงมาถึงถามว่าเข้าเข้าเทรดได้ยังยังครับ ผมจะรอให้ แท่งเทียนที่ลงมาถึง demand ชุดนี้หรือ พี โอ ไอ ชุดนี้นะครับผม ได้สมมติอยู่ใน ห้า นาทีได้ปิดแท่งไปก่อนอ่ะเมื่อสมมติแท่งแท่งของ ห้า นาทีมันลงมาโอเค ลงมาแล้วปุ๊บปิด ปิดแล้ว ผมจะตั้งคำสั่ง buy stop บริเวณไส้เทียนที่สูงที่สุดของแท่งนี้ในการตั้ง stop buy นะครับผม ถ้าโมเดลมันจะสมบูรณ์ ราคาต้องขึ้นมาทำการ target order ของเรา target limit ไอ้ buy stop ของเรา แล้วก็นั่นแหละครับ โมเดลมันถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะครับผม การตั้งออเดอร์เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นไม่ใช่ลักษณะของการตั้ง limit order นะครับผม โอเค ในกรณีอีกกรณีหนึ่งสมมติถ้าเราถ้าแท่งนี้มันลงมา mitigation แล้วมันปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วราคามันลงต่อ เมื่อราคามันลงต่อ แล้วมันลงต่ำกว่า low แท่งนี้ เมื่อราคามันลงต่อเรามันลงต่ำกว่า low แท่งนี้ เราจะ cancel order ตรงนี้ออก แล้วจะรอให้แท่งใหม่ตรงนี้ปิดก่อนนะครับ ปิดก่อน เมื่อปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงค่อยเข้าออเดอร์นะครับ แล้วก็ stop loss เนี่ยจะไม่เกิน สี่ร้อย ห้าร้อย เอ้ย ไม่เกิน ห้าร้อยห้าสิบ หรือ หกร้อย จุดนะครับ อาร์ อาร์ เราเนี่ยจะได้อยู่ประมาณสัก สาม อาร์ นะครับ หรือ swing high ตรงนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลจะ manage order กันยังไงนะครับ อ่า โอเค นี่คือโมเดลที่ผมใช้เทรดเป็นประจำนะครับผม แล้วอยากเอามาให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจโบรกเกอร์ของ IUX นะครับผมที่ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่คอยสนับสนุนช่องนะครับตลอดมานะครับผมมี support ไทยคอยบริการที่สี่ชั่วโมงมี spread ที่ต่ำนะครับ ใครที่สนใจที่จะสมัครโบรกเกอร์ของ IUX นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ